สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ วันที่ 8 เมษายนนี้นะครับ มีดาวสำคัญย้ายนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ซึ่งเป็นดาวที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ชาวลัคนาราศีกรกฎนะดาวพฤหัสก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้คุณธรรมนะ โบราณเขาว่าไว้ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนะทายเรื่องของสติปัญญาทายเรื่องของคุณธรรมความรู้นะ ก็ต้องทายดูที่ดาวพฤหัสในดวงของแต่ละบุคคลว่าเป็นอย่างไร นะครับ ลัคนาราศีกรกฎดาวพฤหัสนะครับครองสองเรือน ครองสองเรือนนั่นหมายความว่าดาวพฤหัสแสดงผลในสองเรื่องสองราว เรื่องแรกคืออริ เรื่องที่สองคือสุภะ อริก่อนนะคำว่าอริ หลายคนมักจะกลัวนะว่าอริเนี่ยมันก็แปลว่าศัตรูใช่ไหม แปลว่าอุปสรรคแปลว่าปัญหาแปลว่าหนี้สิน นะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ ส่วนตัวเนี่ยที่ดูดวงชะตามาเนี่ยภพอริเนี่ย มักจะเป็นภพที่เขาเรียกว่ามันเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อย แต่มันเหมือนกับว่าเป็นภพที่นำพาสู่ความสำเร็จนะ ลัคนาราศีกรกฎนะมีคนที่รู้จักคนหนึ่งนะ ดาวพฤหัสเนี่ยในพื้นดวงเดิมเป็นเกษตรในภพอริเลย ทำงานเก่ง นะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง มีความรู้ นะเพียงแต่ว่าลักษณะเขาเรียกว่าเก่งในเรื่องทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย แต่บางครั้งก็ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะเป็นลักษณะนี้แต่เรื่องของภูมิปัญญาความรู้ดี นะครับงั้นคำว่าอริเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้โหต้องเป็นอุปสรรคชีวิต แย่หรืออะไร อริเนี่ยแปลว่าการแข่งขันนะครับแปลว่าการต่อสู้ แปลว่าการช่วงชิง นะภพอริเนี่ยเราอย่ามองว่าเป็นบุคคลดิถ้าเป็นบุคคลเราจะมองว่าอริคือศัตรู ไม่ใช่นะครับอริเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรื่องราวเป็นเรื่องของเหตุการณ์คำว่าอริก็คืออุปสรรคแหละนะครับ ทีนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยเห็นไหมอริของท่านคืออะไรความรู้ไง ฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องเอาชนะ สิ่งที่ท่านจะต้องต่อสู้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ก็คือต่อสู้ในเรื่องของความรู้ ต้องใฝ่เรียนใฝ่รู้ นะยิ่งรู้มากปัญหาในชีวิตมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะของดาวพฤหัสที่แสดงเรื่องราวสำคัญในดวงชะตา คือเป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่งก็คือภพสุภะ ความดีงาม ความเป็นมงคล ความเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศ นะเกี่ยวกับผู้หลักถ้าเป็นบุคคลก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พึ่งที่อุปถัมภ์ เจ้านายและไม่ใช่เจ้านายแบบระดับ ใกล้เคียงกันนะเจ้านายระดับบอสใหญ่ขององค์กรถ้าท่านทำงานอยู่ นะถ้าท่านทำงานอยู่ นะก็คือสุภะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ กำหนด ตำแหน่งหน้าที่การงานท่านได้นะก็คือสุภะเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ระดับสูง นะครับที่พึ่งที่อุปถัมภ์รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องญาติตระกูลทั้งหลาย นะครับเนี่ยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องนี้ด้วยฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎมักจะได้ที่พึ่ง ที่อุปถัมภ์คนที่มาพึ่งคนที่พึ่งที่อุปถัมภ์เนี่ยเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัส เป็นดาวคุณธรรม เป็นดาวที่ดีเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของนักบวชนักพรตเป็นตัวแทนของผู้เขาเรียกว่า ผู้มีระดับ ชนชั้นสูง นะดาวพฤหัสนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเข้าภพสุภะ8 เมษาดาวพฤหัสจะโคจรเข้าภพสุภะ เขาย้ายมาจากไหนเขาย้ายมาจากมรณะ พ้นมรณะไปนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วเข้าภพสุภะแล้วเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎทายได้เลย ปีนี้จะเป็นปีที่มีเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่เอ็นดู ที่พึ่งที่อุปถัมภ์ค้ำชู จะดีมากๆนะครับรวมทั้ง มีโอกาสนะได้ติดต่อ ทำงาน หรือเรียนต่อ ในต่างประเทศหรือทางถิ่นแดนไกล นะบางคนอาจจะกำลังเขาเรียกว่า จากมัธยมไปอยู่มหาวิทยาลัยบางคนก็อาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไร ต่างจังหวัดก็ถือว่าเป็นถิ่นฐานแดนไกลเช่นเดียวกันนะจากที่คำว่าไกลเนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะแต่คำว่าสุภะเนี่ยมันไกลนะก็ถือว่า บางคนอยู่กรุงเทพ นะไปสอบติดมหาวิทยาลัยอยู่นู่น ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมันก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่การเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นจะเป็นไปในทางที่ดีรวมทั้งท่านที่ทำงานอยู่แล้ว อาจจะมีเขาเรียกว่าเป็น องค์กรได้ไปอยู่ในต่างประเทศนะส่งไปดูงานต่างประเทศนะรวมทั้งเดินทางไกลหรือบางคนอาจจะเรียนต่อส่งเสริมใครที่เป็นนักวิชาการ มีโอกาสนะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศในระดับที่สูงเพราะสุภะเนี่ยมันคือความเป็นมงคล ความดีงามนะฉะนั้นลัคนาราศีกรกฎเนี่ยไทยค่อนข้างดีได้อย่างเดียวนะอลิเนี่ย แทบจะไม่ต้องดูเลยนะครับคืออลิเนี่ยในส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบนะ <laughs> ภพเนี่ยมันเป็นภพที่บ่งบอกว่าโอกาส ใช่ไหมคำว่าอลิเนี่ยผมมองว่ามันเป็นโอกาส เป็นจังหวะที่ดี ในการที่จะเอาชนะได้คือชีวิตคนเนี่ยมันไม่มีใครเกิดมาแล้ว ทุกอย่างมันได้มาด้วยเขาเรียกว่าได้มาง่ายๆ ถูกไหมทุกคนต้องเรียน ทุกคนต้องเรียน หาความรู้ทุกคนต้องทำงาน ทุกคนต้องแข่งขัน ภพอลินี่แหละเป็นตัวแทนของเรื่องเหล่านี้ ซึ่งมันจะสามารถที่ทำให้ท่านเนี่ยประสบผลสำเร็จได้แล้วอลิแบบดาวพฤหัสน่ะถูกไหมอ๋อมันไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์เป็นดาวสุภเคราะห์ก็คือเป็นคนที่ชอบใฝ่เรียนใฝ่รู้อยากรู้ นะอยากรู้อยากเห็นอยากมีความรู้ในสิ่งที่ตัวเองสนใจ นะและการที่ดาวอลิ ไปเป็นเกษตรในภพสุภะความเป็นเกษตรก็มีทั้งความเป็นอลิแล้วก็มีทั้งความเป็นสุภะ นะฉะนั้น อลิเป็นเกษตรเนี่ยทายดีไปก่อน นะแข่งขัน อุปสรรคเอาชนะได้ สุภะก็มีที่พึ่งที่อุปถัมภ์ มีสปอนเซอร์ นะมีสปอนเซอร์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎและที่สำคัญเนี่ย เมื่อเข้าสู่ภพสุภะและเป็นเกษตรเนี่ย เขายิงตรงถึงลัคนาเลยเพราะว่าที่ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำครับ ราศีธาตุน้ำ นะกรกฎก็เป็นราศีธาตุน้ำและกรกฎเนี่ยเป็นแม่ธาตุด้วยนะราศีมีนเป็นปลายธาตุ ส่งเสริมนะภพที่9คือภพสุภะเนี่ยส่งเสริม ยิงตรงมาเขาเรียกว่าถึงตัวสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในภพสุภะเนี่ย มันถึงตัว เข้าใจไหมเขาใช้คำว่ามันถึงตัวไหม ธาตุน้ำด้วยกัน ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำฉะนั้น สิ่งที่ทำนายไปอ่ะมันเกิดขึ้นแทบจะ 100% เพราะมันยิงตรงถึงธาตุอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนไปรษณีย์อ่ะส่งตรงถึงบ้าน ไม่ต้องท่านไม่ต้องไปรับ ที่ไปรษณีย์หรือที่ศูนย์ มันถึงเลยทั้งนั้นสิ่งที่ดีงามสิ่งที่มีความโชคดีสิ่งใดๆต่างๆมาถึงตัวครับด้วย เขาเรียกว่ามันตรีโกณธาตุสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ฉะนั้นสิ่งที่ทายไปกรกฎค่อนข้างชัดเจนว่าดีนะครับสุภะ นะรวมทั้งตัวเองด้วยท่านที่กำลังต่อสู้แข่งขันใช่ไหมพบอริ ต่อสู้แข่งขันชิงตำแหน่ง ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสที่ดี นะขอให้ตั้งใจขยันขันแข็งแล้วปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้มีคุณธรรมดั่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยถ้าเป็นบุคคลก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้พิพากษาเป็นหมอเป็นแพทย์เนี่ย ก็คือผู้ที่มีความรู้นะเอางี้ดีกว่าภาพรวมอะดาวพฤหัสคือถ้าเป็นบุคคลก็ผู้ที่มีความรู้งั้นดาวพฤหัสส่งผลดีต่อดวงชะตา คนที่มีความรู้เนี่ย เขาจะมาช่วยเหลือเขาจะช่วยเหลือใครอะนะเขาจะช่วยเหลือใครเขาจะช่วยเหลือคนที่ไม่มีคุณธรรมเหรอถูกไหมงั้นตัวท่านเองท่านก็ต้องเรียกว่า สร้างคุณค่านะภาษาการตลาดเขาเรียก value นะ value ขึ้นมาให้ตัวเองมีคุณค่าให้ตัวเองเป็นผู้ใฝ่รู้เป็นผู้ใฝ่คุณธรรมเป็นผู้ใฝ่ดีขยันขันแข็งแล้วผู้ใหญ่ เขาจะเห็นแล้วก็เมตตา แล้วก็มาไม่ใช่มาแบบธรรมดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ย เป็นระดับบิ๊กละนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยเกิดวันไหนก็ปังอย่างที่บอก อธิบายนิดนึง ในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับปฏิทิน ดวงดาวนะครับจันทรคติสุริยคติ ดาวพุธ วันพุธเนี่ยจะต้องมี24ชั่วโมงเท่ากับวันอื่นฉะนั้น จะไม่มีคนเกิดวันพุธกลางคืน เมื่อไม่มีคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ดาวพฤหัสจะไม่เป็นกาลกินีของบุคคลใด งั้นดาวพฤหัสเนี่ย ดีสำหรับทุกดวงคนเกิดทุกวันคนเกิดทุกลัคนาราศีครับ งั้นไม่มีทางที่ดาวพฤหัสจะเป็นกาลกินีใครงั้นพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีทายดีไปได้เลย นะครับ แต่บางวิชาที่เขาเรียกว่าปลีกย่อยหรือเป็นวิชาเฉพาะเนี่ยเขาอาจจะมีศาสตร์ในการที่บอกว่า แยกกันระหว่างคนเกิดวันพุธกลางวันกับคนเกิดวันพุธกลางคืนอันนั้นเราไม่ได้ ไม่พาดพิงนะไม่พาดพิงไม่ได้เราจะไม่บอกว่าถูกหรือผิดเพราะมันเป็นวิชาของเขาแยกย่อยไปแต่ในหลักโหราศาสตร์ไทย หลักใหญ่สายใหญ่ นะครับเพราะการคำนวณดวงดาวเนี่ยมันต้องคำนวณ สุริยคติจันทรคติ24ชั่วโมง นะฉะนั้นจะมีอยู่วันพุธวันหนึ่งมี12ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้แยกกันพุธกลางวันพุธกลางคืนมันไม่ใช่ครับ นะฉะนั้น นะฉะนั้นไม่มีคนเกิดวันราหูเอาง่ายๆพอไม่มีคนเกิดวันราหูดาวพฤหัสจะไม่เป็นกาลกินีใคร นะเกิดวันราหูก็แย่แล้วยังจะมีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีอีกโอ้โห ชีวิตจะดำเนินไปยังไงอ่ะถูกไหมนะมีแต่สิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยทายดีสถานเดียว นะครับทายดีสถานเดียวมันอยู่ที่ว่าดีมากหรือดีน้อย เกิดวันอาทิตย์ดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะ ขยันขันแข็ง ใฝ่เรียนใฝ่รู้ เกิดวันจันทร์ดาวพฤหัสเป็นมูลละ มูลละคืออะไรครับที่ดินการสะสม งั้นเกิดวันจันทร์มีโอกาสรวยนะ อังคารดาวพฤหัสเป็นสีนี่เห็นไหม โดดเด่น ขยันขันแข็งโดดเด่นเป็นใหญ่เป็นโต เกิดวันพุธใช่ไหมเกิดวันพุธมีพุธเดียวไม่มีพุธกลางคืนเกิดวันพุธดาวพฤหัสเป็นเดช มีความรู้เป็นอาวุธมีความรู้ประดับตัว นะ เกิดวันเสาร์ดาวพฤหัสเป็นอายุนะดาวพฤหัสนำหน้าเลยนะครับก็คือการเจริญเติบโตนะการคำว่าเจริญเติบโตไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายอย่างเดียวการใช้ชีวิต เป็นสิ่งที่ดีงามวันเสาร์เกิดวันพฤหัสก็แน่นอนตัวเองเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวพฤหัสอยู่แล้วก็ทรงภูมิ นะคำว่าบริวารบริวารนี่หมายถึงสิ่งรอบๆท่านก็จะเกิดในตระกูลที่ดีเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งแวดล้อมที่นำท่านไปสู่ความสำเร็จและความรู้ เกิดวันศุกร์ ดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีน่ามีโอกาสก้าวหน้ารุ่งเรือง ในทางที่ดีนะในเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง นะดีหมด7วันดาวพฤหัสดีสำหรับทุกดวงฉะนั้นอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปกลัวนะไม่มีวันราหูนะไม่มีคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ นอกจากจะใช้วิชาแยกออกไปอันนั้นเขาอาจจะมี วิธีการใช้วิธีการทำนายในแบบนั้นนะก็ดูเป็นเรื่องๆไปแต่ในทางโหราศาสตร์ไทย นะครับ เนี่ยแหละ ดาวพฤหัสเนี่ยทายดี ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามกรกฎนะเป็นเวลาของท่านที่จะมีความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองสำหรับดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วย้ายอยู่ทั้งปีนะไม่ไปไหนเลยนะปกติดาวพฤหัสเนี่ย4 เดือนจะมีถอยหลัง นะถอยกลับนะบางทีถอยกลับมาใช่ไหมคราวนี้ไม่ถอยนะครับไปอย่างเดียวนะสิ่งดีงามกำลังมาหาท่านขอให้โชคดีครับและเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีการประชาสัมพันธ์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยถ้าท่านสนใจ ชมต่อไปอีกสักนิดครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับขอประชาสัมพันธ์ครับเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยครับภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับรูปแบบการเรียนมีทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 063-241-5693 นะครับหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นครับ6 เดือนนะครับเดือนละ 1,000 บาทนะครับทุกวันอาทิตย์นะ 13:30 น.ถึง 15:30 น.แล้วก็ต่อด้วยหลักสูตรภาคพยากรณ์นะครับ 1,000 บาทเหมือนกันหลักสูตร 6 เดือนเหมือนกันนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับต่อกันเลยครับ 15:30 น.ถึง 17:30 น.เริ่มเรียนวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนนี้นะครับก็ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดารามนะครับผ่านฟ้าราชดำเนินนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ซึ่งเป็นเบอร์ ไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มไลน์แล้วดึงท่านที่สนใจในเข้ากลุ่ม ภาคเบื้องต้นกับภาคพยากรณ์แยกกันนะใครที่ไม่มีความรู้พื้นฐานมาเรียนภาคเบื้องต้นก่อนปูพื้นฐานให้แน่นนะครับส่วนท่านที่ อ่านดวงได้ทายดวงเป็นแล้วมาเรียนภาคพยากรณ์เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บเสริมเทคนิคการทำนายนะครับก็ ลอง ทราบข้อมูลเบื้องต้นตามนี้นะครับรูปแบบออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเรียนผ่านกลุ่มไลน์นะครับวิดีโอคอลนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาในห้องเรียนก็สามารถเขียนได้จดได้อะไรนะครับก็ ประชาสัมพันธ์ไว้สั้นๆนะครับติดไว้ติดต่อเข้ามาแล้วก็รายละเอียดจะอยู่ ในไลน์นะครับก็ขอขอบพระคุณครับ